สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้นะครับ ผมต้องการมาอธิบายให้ เอฟ ซี แล้วก็ความกดดันในหัวใจมีเยอะมาก และอยากมาเล่าสู่กันฟังให้ เอฟ ซี ครับว่า ผมได้เดินเรื่องนะครับให้ เอฟ ซี ที่เมืองสวิตเซอร์แลนด์นะเมืองซูริกนะครับผม ว่า เขาสามีของเสียชีวิตนะครับ แล้วก็เราก็มีใบมอบอำนาจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ทุกสิ่งอย่าง แล้วเขาก็มีบ้านสามีมีบ้านครับ มีอะไรต่างๆนะครับผมจากนั้นปุ๊บเนี่ย เราก็สู้กันแน่นอนเรื่องทรัพย์สมบัติมาอยู่แล้ว ผมเมื่อวานผมได้รับ โทรศัพท์มานะครับ จากทางอของญาติพี่น้องของฝั่งสามีนะครับ ก็คือสามีของเขาเสียชีวิตแล้ว เขาโทรมาหาผมว่า คุณชัยทางนู้นเขาจ้างเธอเท่าไหร่ ผมบอกไม่ไม่เกิน สองพัน ครับ ทั้งเงินแม่ไม้ ทั้งเงินทรัพย์สมบัติอะไรต่างๆ ผมก็บอกประมาณนี้ ฉันให้เธอ สิบพัน หรือ หนึ่งหมื่น แฟรงค์เพื่อเธอจะให้ เอาเอกสารเนี่ย ไปให้เขาเซ็นว่าเงินหรือบ้านเนี่ยต่างๆของสามีให้น้องสาวหรือน้องชายเป็นผู้ดูแลนะครับผม ผมจะบอกกล่าว เอฟ ซี ก่อนว่าเงินไม่สามารถที่ซื้อผมได้นะครับ เพราะว่าผมบอกว่าจรรยาบรรณของผมมีอยู่นะครับ แล้วก็ผมไม่สามารถจะขายลูกค้าของผมที่เป็นลูกค้า ที่เขาเอาเงินมาให้เรา จะเป็นน้อยมากยังไงเขาเอาเงินมาให้เรานะครับ เราต้องดูแลเขา เพราะฉะนั้นผมไม่สามารถที่จะเอาเงินจากคนอื่นที่เป็นเงินอ่าหนึ่งหมื่นแฟรงก์ก็ สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับผม ผมขอปฏิเสธ ผมรับไม่ได้ และผมบอกเขาว่า เงินของเธอเอาไปให้คนอื่นเถอะ เพราะว่า ผมมีจรรยาบรรณพอ เราเปิดมาเป็นสิบปีแล้ว เราอยู่ได้เพราะอยู่กับลูกค้า ความเชื่อมั่น นะครับ และทำงานด้วยใจ นะครับ ไม่ใช่ว่าคุณจะเอาเงินมาฟาดหัวผมปั้ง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 เอา สามแสนแปดหมื่น ไป แล้วให้เขาไปเซ็นให้ฉันไม่ได้ไหม ผมทำไม่ได้ และผมก็ไม่อยากจะทำด้วย เพราะว่า เอฟ ซี ของผมอยู่ที่ต่างประเทศเยอะ และเมืองไทยเยอะ รับงานเข้ามาต้องทำต้องซื่อสัตย์ต้องทำให้ได้ ถ้าทำไม่ได้ อย่ารับ อย่าทำ นะครับผม เพราะฉะนั้นผมเดินหน้าต่อไป แล้วผมต้องการให้ลูกค้าของผมคนนี้นะครับผมได้รับสิทธิ์ของตัวเอง เช่น บ้าน ที่ดิน เงินทอง หุ้น และอะไรต่างๆ ที่สามีของเขาทำให้ เพราะฉะนั้นคุณ เป็นคนฝรั่ง เป็นคนไหนที่จะเอาเงินฟาดหัวผม ฟาดไม่ได้ครับ เพราะว่าผมมีอยู่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้น ผมจะเดินหน้าต่อไป และจะสู้ต่อไปให้ลูกค้าผมถึงจะได้เงินน้อยกว่าที่เขาจะให้มา แต่ผมก็ภาคภูมิใจว่าผมทำให้ลูกค้าผม ไม่ได้ทำพวกคุณนะครับเพราะเราคนไทยช่วยเหลือคนไทยด้วยกันสู้ๆและทำไปด้วยกันครับผมเพราะฉะนั้นที่เขาจะเอาเงินมาฟาดหัวผมผมไม่รับไม่เอาแล้วผมมาเป่าประกาศให้ เอฟ ซี เลยว่าเราหรือทางทีมงานของเราจะสู้ต่อไปให้ถึงที่สุดถ้าคุณเอาเงินมาฟาดหัวผมผมไม่ชอบเพราะฉะนั้นเราเดินเรื่องต่อไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ